ผมมีทันจิโร่อยู่
อ๋อ
ไม้ไม้ collab กับการ์ตูน
ใช่ใช่ใช่ ผมที่บอมลองของดีมันเป็นเซตสี่สี่สีใช่ไหม
ใช่ใช่ สีเขียวสีน้ำเงินสีเหลืองสีชมพู
แต่ว่าการตลาดดีอยู่นะคนพูดถึง
ใช่กูเลยโดนเนี่ยซื้อเลย
เลยโดนตกนะ
จบเลย
ผมไม่ได้ไงห้าสองพันนะ
สองพันสองร้อยบาทเองพี่
อันหนึ่งเนี่ยนะอืม
ไม่แพง
ไม่ไม่ขอถ่ายรูปตอนไว้ก่อนป่ะเราลองได้เหรียญโอลิมปิกเนี้ยเราถ่ายรูปไว้ เดี๋ยวป่ะเดี๋ยวป่ะเดี๋ยวป่ะ บิวก็เลยที่สอง
แล้วอ้นอ้น
เปิดได้เหรียญโอลิมปิกขอถ่ายรูปหน่อย
เด็กต้นในต้นเนาะ
เดี๋ยววิ่งมาตรงไหนเร็ว
ที่มันตกใส่ป๊อป
แล้ว
นี่แหละ
แก้มือนะ
เออที่แกล้งกูกับแต้ป๊อป กูเดือนไม่ได้ไม่ได้เลย
ไม่แปลก
แล้วนี่เขามา
เอฟซีกดอีกรอบ
เออ
ลงสายล่าง
เมื่อกี้ที่ตีอะแบงค์อะ
นกแบงค์ คนตัวสูงก็ตกหนัก
ไม่รู้จะติดทีมชาติ
ใช่พี่
ได้อยู่นะ เกตทีมชาติได้อยู่นะ
ใช่ งบไปงบไป
อ๋อทั้งนกทั้งแบงค์เป็นเยาวชนทีมชาติ
ใช่ไหม
ทั้งคู่เลย
อืม ไม่ผิดพลาดเนี่ย
ตัวเล็กๆแต่แบบจี๊ดจ๊าด
เพราะมันน่าคุณชื่อ
คนอ้วน
คนตัวใหญ่
ไม้เขียวๆแบงค์ไม้เข้มๆคนนึง ด้วย
คนตัวเล็กอะครับชื่อแบงค์
คนตัวขาวๆชื่อแบงค์
อ๋อ อย่างนี้ก็ตัวสูงๆอ้วนๆ
ตัวอ้วนๆ
เฮ้ยทุมตัวพี่มันอ้วนได้ไง
ตัวเท่ามึงปะ
ให้เกียรติเพื่อนบ้างไม่ไม่กูใหญ่กว่า หรือเปล่าวะพอกันอะกูว่าพอกัน
ไอ้นกมันหนักเก้าสิบ
โอ้ยแต่มันสูงกว่ากูไง
คน คนที่รู้ที่เยาวชนทีมชาติ
ทั้งคู่เลย
แบงค์ทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลย
แล้วโตลูก แต่แฟนเด็กดีแฟนแฟนเก็บ
ยังเล่นอยู่ใช่ไหมยังเล่นอยู่
เป็นโค้ชนะ
เป็นโค้ชสอนที่นี่ไง
อ๋อเหรอ
นกสอนที่นี่แบงค์สอนกรุงเทพ
เออเออ
แล้วก็มาจับคู่กัน
ประเภทมือ เอ็น ดับเบิลยู ทีมเล็กพริกขี้หนู
ครับ
คุณณัฐธิชาและคุณณัชยา พบกับทีมพวงเพชร คุณธิดารัตน์และคุณณัฐิกา
ถ้าเขาเป็นเวฟ
ลงทำการแข่งขันในสนามที่เจ็ดนะคะ
คนหนึ่งชื่อเวฟคนหนึ่งชื่อจีโน่
แมตช์ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ประเภ บี เอ็น ดับเบิลยู
ใช่เมื่อก่อนแบ่ง
ทีมเล็กวิ่งที่หนึ่งคุณนัทธิชา
ตัวตัวสูง
และคุณนัชชา พบกับทีมรวมมิตรคุณธนิรารัตน์และคุณนัทธิการลงทำการแข่งขันในสนามที่เจ็ดด้วยครับ
อันนี้ก็ตรงข้าม
ก็มือคนมันก็มีไม่กี่คู่หรอกใช่ไหม
อืม เฮ้ยโห โอ้โหเป็นไงล่ะแล้วกูจะตีมันยังไงไม่รู้ยัง ตีมันไม่ได้เลย
ก็เห็นตีกันอยู่นี่ อัดโดนอัดโดนคนอัด
ยับเยินเลยอ่ะยับเยินเลยเจอต้อมอ่ะ ต้อมไง
โอเค
ผมตีกับมันไม่ไหวเลย
ดูที่เขาตีดีเลย
ต้องดีดี
เพราะว่าเขายังซ้อมอยู่เลยพอดีตีเกมเรา
ก็มันก็ต่อยลูก
ตีแม่งตีเกม
รถเข้าไหม แกล้งแกล้งคนแกล้งคนไม่ตี
มันฝึกอยู่นะเขาเลยฮะ
แล้วแม่งก็ไม่ตีมันหนักด้วย
ใช่ไม่รู้อะไร
ล้มยังล้มยัง
ไล่กันเหรอเนี่ย
โอเค ก็สอง
ผมก็อยู่ทีมอะไรอ่ะ อยู่ทีมอะไรวะ
ต้อง
เออน้องในทีมอะไร ชื่อทีม นั่นเหรอ ทีมชาติอะไรวะ ไม่โดนดึงไปอ่ะทีมใหญ่ไม่ดึงไป
อยู่ไม่
ผมไม่ยิงเลย
แต่ต้องแต่จริงๆเป็นเป็นเป็นแต่ว่าเป็นมือเดี่ยวไม่เป็นมือคู่
ทำไมน้องแบงค์ได้อยู่ถูก อ่ะจริงดิ
แล้วมันให้เป็นมือคู่มือคู่แล้วก็เป็นมือเดี่ยว แต่ว่าไม่ ไอ้ต้องไอ้ต้องรู้เลย ก็ก็ดูบอลกัน
สอง
เขาบอกว่าเบียดกันเป็นมือต่อ
อ๋อที่มาเล่าให้ฟังแล้วก็ดูคนเดียวกันนะ
ดูบอลกันแล้วเบียดกัน
บอลมันก็เด็กเลย ผมรู้มันเป็นไหน ไปชนะไม่ไม่ได้ชนะ
ฝั่งนู้นไม่รู้อ่ะ แต่แรกได้
เยอะ
คือขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวให้ดูเมื่อก่อน
ไปทำงานด้วย เฮ้ย ออกลูกดีนะ โอ้โหเปิดดีด้วย
ไม่แต่ดีว่ะ ลูกมันข้ามแล้วก็ออกมา
เปิดพุทธลงมาเลย
เดี๋ยวมันก็ตบดี
ไม่เยอะแค่นี้หรอก
เดี๋ยวกูดีที่สูง
โอ้โหห้านาทีก็เปิดดีเลย
ดีแหม
เหลือเลยเหลือเลย
นะ
เฮ้ย
รับได้ไงแล้วลูกต่อไปอ่ะ ลูกต่อไปก็นั่นแหละ
อืม
ลูกนะครับรับลูกตบแบบมันไม่ได้แต้มนะเว้ยแต่รับไม่ได้อะเสียแต้มนะเว้ย <laughs> แล้วตบแค่รอดตาย
อะไรก็ได้ที่เห็นลงที่กู อุ้ย
ที่ Xcite นี่เขาตีกัน มีตีตัวแบบ
อังคารพฤหัสอาทิตย์ นี่ใช่ไหม
ขอไม้ปูพื้นสนามหกด้วยครับ ขอไม้ปูพื้นสนามที่หกด้วยครับ
ตีกี่โมง
เริ่ม ทุ่มหนึ่งมั้งพี่ทุ่มหนึ่ง สี่ทุ่มครึ่งห้าทุ่มประมาณนั้น โอ้ย
ยาลงไอเตอร์ไอเตอร์
ไอ้ว่านก็ลงอยู่
ลงอะไร
เอลเพน
ไปนะ
ว่าน
ไม่ใช่
ดูไม่อ่านเดียวเลย
อะไรวะ
เออเอลเพนมันแบบสนุกดี โอ้ยดูเลย
กล้วยไงจ๊ะ
เอาเลยเอาเลย
นักเรียนไปเลย
เก่งกวางเมื่อวานหลับเลย
เก่งลงให้ได้นะเว้ยจริงๆว่าตีได้อาจจะที่ผ่าน
มันก็มือดันมือมือมือวางเหมือนกัน
แต่เมื่อวานอ่ะไม่มีในในในมืออ่ะไอ้เก่งโหดสุดแล้วมั้งอ่ะใช่ไหมเพราะว่าตามมือ
เก่ง
ไม่มีใครทันทันไม่มีทันไอ้เก่ง
แต่ว่า แต่ที่กวางปิดจุดของเก่งให้ด้วย
เก่งดูก่อนนะเก่งก็เลยแบบตีสบายชอบ
ใช่
เมื่อวานแม่งไหลมือตี วางจนเด็กร้องอ่ะ หยอดจนเด็กร้องขอชีวิตเลยเฮ้ยโหดที่ไหนรู้แบบเลย
มามีจริง
รู้รู้เลยว่าจะหยอดเนี่ยทำอะไรไม่ได้
วางแบบเนียนจัดเลย
อาจจะแบบเขาแบบต้องออกไง ยืนออกแม่งเลย
กูมีหน้าที่แค่นี้
เออกูไม่ถอยละยืนเต็มตัวเลย กลายเป็น ไม่ดี ไม่เลย
ไม่เก่งแม่งแบบเดี่ยวแล้วอ่ะแม่ง cover ได้หมด
โอ้ที่ไหนเลยวะเนี่ยอีสานแม่งมาตีเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งตีไม่ตีได้ขนาดนี้
ประเภทมือ Open นะครับ ทีม แมตช์พอยต์แอนด์ตัวตึงคุณพิสิทธิ์คุณบอสพบกับทีมทีแบ็คคุณชนวีและคุณนพเก้าลงทำการแข่งขันในสนามที่สามด้วยครับ ประเภทมือ Open ครับ ทีมแมตช์พอยต์แอนด์ตัวตึงคุณพิสิทธิ์คุณบอสพบกับทีมทีแบ็คคุณชนวีและคุณนพเก้าลงทำการแข่งขันในสนามที่สามด้วยครับ
ใช่เลย
ปวด
ขอข้ามแมตช์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ออกไปก่อนนะครับเนื่องจากนักกีฬาติดการแข่งขันอีกหนึ่งมือนะครับ แมตช์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ประเภทมือ Open นะครับ ทีมห้างทองแม่สุดสุน คุณวราคุณวราวุธและคุณ กรกฎพบกับทีม Smasher คุณสุภการและคุณภควัฒน์ลงทำการแข่งขันในสนามสามด้วยครับ
แกก็ตบแบบนี้ได้
เฮ้ยตบก็ค่ายเดียวกันใช่ไหมทีมงานค่ายเดียวกันใช่ไหม
ประเภทมือ Open นะครับทีมห้างทองแม่ซุนคุณวราวุธและคุณ คุณ
แข่งได้
กรกฎนะครับ พบกับ Smasher คุณสุภการและคุณภควัฒน์ลงทำการแข่งขันในสนามที่สามเลยค่ะ
สุดยอดเลยว่ะนก
สวยจริง
เหนื่อย เกือบแล้วเกือบขอ เดียว
แย่งกันเข้าหน้าอีก ใช่มือหน้าคู่อ่ะกูเห็นแล้วแบบว่าแม่งบีบกันอยู่เนี้ยบีบกันอยู่เนี้ยคือถ้าวางหน้าแล้วเสร็จคู่นี้แน่
วิ่ง วิ่งชนกันเลยอ่ะ
ใครตบวะ
เน้นจุกจิก
คือแบบชนกันหน้าโหดมากเลย ไม่รู้ว่า
No
เนอะ
no
อ๋อเป็นเอ่อ
อ๋อยูวินยูวิน
อืม มาแบบ
นี่รอดูไทโกต้องมาชนะ อุ้ย อุตส่าห์นำ เสียดาย
ประเภทมือ Open นะครับทีมทีแบ็กคุณ
ลบแบงค์เสมอได้
ฮะ
กีรติและคุณปิติพงศ์พบกับทีม
ลบแบงค์เสมอจีโน่ได้
The Tree
ตกใจมากเลยอ่ะ
คุณณัฐพัฒน์
แต่ว่า
และคุณณั
คู่วันเปอร์เซ็นต์อะ
ฐกิตราลงทำการแข่งขันในสนามที่สองนะคะ
ที่ตีกับที่ตีกับทีโน่ตอนแรกอ่ะ
คือจริงๆ
ชนะ
เราบอก
ชนะคู่ที่นบเสมอ
อ๋อชนะกัมชนะกัมพูชา
ไอ้ว่า
ไหนมานี่ไงพี่วางเอาไว้ ลองให้พี่ไอว่า
มันน่าจะได้นี่อะไรวะ เอเชีย
ยังไง
ไอว่าใช้ไม้เนซึโกะ
ใช่
ห้ายู
ห้ายู
อะไรนะ
ไอว่า
ไม้เนเซโกะ ไม้ที่ใช้
มันตีไม้ห้ายูตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ไม่ว่ามันเป็นไม้เบาอยู่แล้วมันมันถึงหน้าไว
ไอ้น้องมันเนี่ยติด อายุสิบห้าเอง
เดี๋ยวไอ้ว่าใช้ไม้หนักเดี๋ยวมันยกไม่ขึ้น
ไม่เร็วพอ
ใช้ไฟพันนี่คุณยกไม่ทันแน่ ผมผมว่ายกทัน
โย่ อย่าเพิ่ง เองเร็วกว่าวะ
ก็สูสีนะ ถ้าเรียนหน้า
อะไรหน้าครับ ปึ๊บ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 แล้วก็
ไม่เรื่องวิ่งข้างหน้า
ยิงเขาหน้าออกไปไปไม่ได้สู้เรา
เมื่อกี้ว่านชนะไหมพี่
มันไวกว่าอยู่แล้ว
แพ้เหรอ ว่าน
ครับดีครับดี
เฮ้ยโอ้ย
สายมันเบาจังวะ
เออแล้วมัน
เขาอยากมาลงเล่นเฉยๆ
ไม่แล้วเมื่อกี้ก็มีคู่ไม่กี่คู่หนึ่ง
เนี่ย น้ำน้ำหนึ่งแบงค์เขาเลยมาลง Open เลยถ้าพี่กวางเก่งลงนะ
ตอนแรกพี่น้ำหนึ่งชวนผมลง
ได้ดูหน่อย
เพราะว่ามือมันขาด
ดูสภาพกูดิ
อ๋อ
วันเนี้ย
อ๋อก็คือมี
พี่นั่งนี่
ก็คือคู่
ไม่รู้ของใคร
ใช่
คือคู่หนึ่งคู่ไม่มาคู่หนึ่งเขาเลยพี่น้ำหนึ่ง
อ๋อ อ๋อก็เลยเป็นคู่นี้มาลง
มันว่างคู่นึง
ตอนแรกพี่ก็
อิ่มก็ลงได้นะ
ได้ก็แข่งฟรีนี่ใช่ป่ะ
เออใช่
เออลงลงไป
ไปเสือปั่นให้เขาดู
ไม่แต่ถ้าลูกแบบเนี้ยเรารับได้อยู่ถ้าลูกตื้ออย่างเงี้ยรับพอ
ไปโชว์ skill เหรอ
ผมก็รับไม่ได้
รับได้ ได้แต่ว่าถ้า เราจะโดนเขาดักหน้าก่อน
เออ
เพราะเรารับ รับสู้เขาไม่ได้ไง เฮ้ยไม้เนซึโกะเสิร์ฟปั่นเลย
แบบ
ไอว่าเสิร์ฟ
ไปซื้อปุ๊บจะปั่นกันเลยกับไปปะ
ปั่นเลยเดี๋ยวซื้อมาปั่นเลยเดี๋ยวคอยดูกู
ปั่นติดเน็ตเนี่ยลอยด้วย
ไอ้ตี ต้องพักเดือนหนึ่งยังจะหาเรื่องซื้อไม้อีก
เฮ้ยเรามีอิทธิพลนี่มาซื้อตามนักกีฬา
แต่มันมีเหตุผลที่กูซื้อนะ ไอ้ว่า มันมาบอกผมอยู่
เออ ว่า
ไม้มันสวยดี
เออใช่เมื่อกี้เมื่อกี้ยังขอดูเลยสวยดี
ไม้สวยจริง
ไอ้ว่าบอก
ไม้สวยดีไม้สวยดี ดูยังบอก
เห็นเห็นแต่นอกในสนามเลยนะ
ใช่เราเห็นเลย
แล้วอ้าว ผมทำก็จะฟังเยอะบอกว่า
โอ้ย
ไม่พี่ผมเห็นมันสวยดีผมเลยซื้อ
ทำไมมันตกจากจวะ ไม้ห้าอยู่เนี่ย
อันนี้มันได้เหมือนได้สปอนลีน แต่ไม่รู้ตอนนี้ยังไงละ ก็เลยเห็นมันใช้วีก็เลยมันได้สปอนดี
แมตช์ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ประเภท Women บี จี ลบ ทีมเฟียวฟ้าว
เอาเราลงได้ได้เอจี
คุณธนิตาและคุณวริ
เรา
ใคร
วาริสา
เราคู่แข่งใน เราคู่แข่งในเอบูแมนอ่ะ
พบกับทีมลันลาพัทยา คุณอนัญญาและข้าวหอม
อีกคู่เหรอ
ลงทำการแข่งขันในสนามที่
เดี๋ยวบูแมนคู่เลย
แปด ด้วยครับ
แชมป์แน่แพ้
ประเภทมือ Women บี จี ลบ ทีมเฟียวฟ้าว คุณธนิตาและคุณวาริสา พบกับทีมลันลาพัทยา คุณอนัญญาและคุณข้าวหอม ลงทำการแข่งขันในสนามที่ แปด ด้วยครับ
โอ้ย
พี่เอลเราจะแข่งแล้วนะคะ พี่เอลแมตช์ต่อไปเราแข่ง
แต่ไม่ดีฟังใกล้ลงแล้วอ่ะ อืมเดียว ทางไม่ดีแล้วกัน
กูว่าดี
สู้ๆนะคะพี่นก
ไอ้เหี้ยใส่แว่นใหม่ป่ะมึง
เออ
ปากนัว
ว่าทิ้งเหรอแว่นเนี่ย
ใช่เหรอทำไมตีใส่แล้วแพ้เหรอ
ฮะ
ใส่แล้วแพ้ฮะ
พี่พูดเองนะ
เอ้ย เฮ้ยมันขิงผมอะพี่ มึงชนะผมอะ
เขาตีกับเราไม่ได้แล้วพี่
แพ้
ฮะ
เขาตีกับเราไม่ได้แล้ว
อะ พี่โกงอ่ะ
เขาตีกับเราไม่ได้แล้ว
ทำไมนะ
เรายังไม่ได้ถ้วยเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยปีที่แล้วได้ตั้งสองถ้วย
เฮ้ยได้แล้ว
แชมป์ไหม
เปล่าค่ะ
แหมนี่
แชมป์ก็มี
โอ้
เออ
คนละปี
โอ้ไม่นับใช่ไหม
ไม่นับ
อ๋อแรงนี่เปลี่ยนทุกปีเหรอ โอเคโอเค ยอมไปก่อน ไม่ลงแล้วมึง เอส โอ พี ไปลง บี บี ซี เหรอเนี่ย
เอ้ยเราได้ปีนี้ไม่ใช่หรอมึงเอสอ่ะ
ปีที่แล้วปีนี้เพิ่งเปิดเดือนอะไรเอง
ใช่ใช่ใช่ปีแล้วพี่พฤศ
เอาเหรอ
ปีนี้เจ็บตั้งแต่
จิกา
จบแล้วต้องจัดแรงใหม่คุณต้องจัดแรงใหม่นะ
ต้นปี
จัดแรงใหม่เหรอ
ปีนี้เจ็บตั้งแต่ต้นปีอ่ะ
ใหม่เปิดเปิดไม่สวย
เออ
เออ
ที่ที่นั่งกินมัน ก็เลยพามาเปิดประสบการณ์
อืม
เฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
ติดข้าง
น้องมันเป็นงานมากเลยมันโยนคอทุกลูกเลย
หุ่นเหมือนกันเลยอาจารย์กับลูกศิษย์อะ
เออ
ตรงเหรอตรงในทางแล้ว
ทรงเดียวกันเลย
ตีออกครึ่งหนึ่งชิบหาย
แล้วตีเหรอ เองตีอย่างเดียว
สายพีการสบายดูแบบ
มีการเข้าอยู่แล้ว
ไม่หนักมาก
เออเพราะมีไม่กี่คู่เลยก็คู่ไม่ได้
มีนามันเดย์ยังไงก็สู้ไม่ได้
อ๋อคือมีนามันเดีย
เหมือนไม่อยากพูดยังไม่ได้ ดูดูยังสู้ไม่ได้อ่ะเออ
ได้ก็ตีทำ ไม่ตีนะพอเป็นไงพี่แบบ เออ
ไม่
พี่ยุทธเคยจะลากอยู่นะ
ตีเล่น
ลากกันไปหน้าดูเลยดูว่า ตีกันขำเลยเก่ง
ตีลาก ตีไม่ถูก
แกล้งกันตีแกล้งกันนะ
ตีแก้มือไม่ถูก
ทำยังไงถึงจะเสิร์ฟเรียบแบบเขาวะ
รู้สึกเรียกอยู่แล้ว
พี่ก็ดีดีอยู่แล้วไง
เออ ฟังใกล้ยังวะ
ได้แล้วพี่อีกสามแมตช์
นี่มาดูไว้แล้วดูไว้แล้วไปทำตาม
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
ไม่ทันอะไรเลยไม่ได้แล้วอ่ะ
นี่ไงชวนเป๊ปไปลงเมมพี
ไม่ได้เลย
เป๊ปนั่งฟัง ให้เป๊ปอยู่หน้าให้
เอ้ยผมเล่นหน้าดีนะ
เออ
เดี๋ยวเราวนๆกัน
ติดต่อได้
ถ้า
ไม่
นะเว้ย
เกิดเรา
วนด้วย
เราเบื่อเราก็ออกมาข้างหลังเรา
ติดต่อได้
ติดต่อได้ผ่านคุณพระสิทธิ์
เอออยู่นะ
เออ
คุณสิน
เอ๊ะ
คุณสินนี่เป็น organize นะ
ไม่ได้เลยนะถ้าผ่านพระสิทธิ์พระสิทธิ์จองฟางก่อนเลย
เออ
เฮ้ย
ไปลง เอ็น เอส กันฟาง
มันดูแลได้ ขนาดคนดูแลยังไม่ไหว
ไปลง เอ็น เอสกันฟาง เฮ้ยอย่าเดี๋ยวเสียงเข้าเดี๋ยวเราไป ความรู้ความลับ
เฮ้ย
น่า
ไอ้ที่หน้าแข่งอยู่เนี่ยแข่งทุกอาทิตย์เลย
แข่งที่หน้า
แข่งอีกแล้ว
สองวันด้วยเย็ดเป็ด
จริงเลยว่ะยอมใจเลย
ชีวิตมึงเคยเสาร์อาทิตย์อยู่บ้านบ้างไหม
สามเดือนแล้วเนี่ยติดเลยเนี่ย แม่ง
เฮ้ยพี่กวาง
แข่งเสร็จปุ๊บ
คู่ที่เจอมีนามันเดย์ไม่หนัก
แข่งแข่งเสร็จปุ๊บ
ไอ้คนพักต่อ
add เฟซมา
น่าอาจเผื่ออาจจะเข้าได้ที่สองต้องเป็นน่าจะลุ้นกับเจน้ำหนึ่ง
อาทิตย์นี้รายการนี้ว่างไหม
เราก็ใจง่ายด้วยป่ะครับ
เราก็ใจง่ายด้วย
ปิงปิงงั้นอะมือซ้ายอะ
ไม่เขาต้องรู้หน้าที่อยู่แล้วดิ
ดีดีแล้ว
อ๋อชวนก็ต้องออกให้นะ
งานฟรีไม่มีเด้
เขาชื่ออะไรนะ
ปิงปิงมือซ้าย
เฮ้ยเรามีวิ่งงานเหรอ
ฮะ
เป็น
เราวิ่งงานเหรอ
เขาเป็นโค้ชที่เป็นเหมือนโค้ชที่เชียงใหม่
โอ้มาเชียงใหม่
เออทีแบ็กทีแบ็กเป็นทีมเชียงใหม่
อ๋อ
เขาแบบบางทีแบบ ค้างไว้ตั้งแต่
เรียนก่อน
ก็น่า
ปีก่อน
ก่อนปีใหม่
จำไม่ได้ว่าปิงปิงอันดูอ่ะ
สามสิบอ่ะ
อ่าฮะ
ที่ได้มือ
เขาทักมาชวนค้างไว้อ่ะ
อ่าฮะ
Open ของที่ได้ที่สองไทยแม่งมาลงรายการแบบเดิม
ไม่ได้ดู
หน้าฟอร์ด
ปิงปิงอันดูอ่ะ
สองวันเลย
อันนี้รายการเดียวกัน
ไม่คนละรายการ
อืม
แล้วเขาเอาอะไรเนี่ยชอบให้ผมไปคุม
ไม่ใช่
นี่ว่าผมวิ่งเยอะอย่างนี้
เรารับงานเนี่ยก็ต้องคุมอยู่นะจะมาตีคู่ได้ไงใช่ไหม
เฮ้ย แดงเหลืองเนี่ยเขาสายเหนียว
เคย
เหนียวจริงพี่เคยตีด้วยโคตรเหนียว
ผมเคยเคยตีด้วยโคตรเหนียว
ไม่พอไม่พอแล้วเอาดีๆละ
เลย เหนียวชิบหาย
เอาแบบมันๆเนี่ย
เออเอาแบบที่มัน
มาเพื่อรับอ่ะ
ไปด้วยกันรอด ไปตีคือมันเหนื่อยนะ
เอาเรารับงานเราต้องตีดิ
ไม่ได้อยากรับหรอก
ก็ได้เป็นเราใครเราตีสบายๆอ่ะ
เอาถ้ามันก็ บางครั้งก็โทรมาฮัลโหลวันที่แปดว่างไหมตีคุณขับ
สีสันเป็นไงจะเหนื่อยจริงเลย
ผมเข้าใจ
พี่เหมือนกับตีจอยๆ
พวกพี่ไม่อยากมาคุมที่หรอก
คู่แกก็เพื่อนแกแหละคน
ไอ้แต่ว่าโลสูงอยู่ไง คนเยอะ
เดียวมันอ่ะ เดียวยาก
ประเภทมือแบบ ประเภทมือ Women พี จี ลบ ทีม Infinity คุณโอปอคุณอ้น พบกับทีม เอ็น บี แบดมินตันคุณแอลคุณปาย ลงทำการแข่งขันในสนามที่ หก ครับ
โอ้ย
เป็นไงพลัง
แมตช์ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก
โลหิตมาโลหิต
ประเภทมือ Women พีจี
เที่ยวตัวตีง่ายจัง
ลบ
ผมก็ตีได้แล้วเอี้ยวเลยตีได้
ทีม Infinity คุณโอปอคุณอ้น พบกับทีมเอ็นบีแบดมินตัน
เอี้ยวตัวนี้ผมก็ตีได้แล้วพี่
คุณแอลคุณปาย ลงทำการแข่งขันในสนามที่หกครับ
แต่แค่แบ็คแฮนด์ผมจะเขินๆหน่อย
ไม้เราหนักอยู่ว่า
สนามสิบครับ นักกีฬาขยับจุดนะครับ ตอนนี้ scoreboard ยังไม่กลับมาที่โต๊ะกรรมการเลยนะครับ
ผมเห็นพี่อิ่ม
ทำได้แต่
นักกีฬาสนามสิบที่แข่งไปล่าสุดเมื่อกี้จบเลยครับ
ลูกมันจะลึกๆหน่อยอ่ะมันจะลงมาลึกๆหน่อย จะไม่ลงขนาดนี้
ไม่ลึกก็ออก
เฮ้ย ลึกอยู่
นี่ศึกษาไว้ลูกเสิร์ฟศึกษาไว้
ไปทำไปทำตกตกกับประตูอยู่ไม่เสือเลย
ต้องขีดเส้นที่ประตูหรือเปล่า
จุดไม่อยู่เอาจุดจุดไม่อยู่ไม่ขีดเส้น
เออ กูรู้ว่ามึงไปแล้วนะ
ไปมาแล้วกูกลับมา
แฟนด่าไหม
ไม่ใช่
ลืมแก้ว
อุณหภูมิ
ลืมแก้ว
ไอ้เหี้ยแก้วยายติดกูเนี่ยลืมสองรอบแล้ว
นี่ต้องติดรังไข่แล้วแกกันเสียง
เสียงแล้วโอ้โห
จะตกมาให้ไหนสัตหีบ
ไม่ใช่สองแค่แค่แบบ
แม่งยังไม่ลงเรือเลยสัตว์
อะไรแบบ
รถตินแม่งมา
แบบข้างบ้านด้วย
เพราะเด็กมันส่งใครก็ไม่รู้
รอบน็อกเอาท์สิบหกทีม
เฮ้ยเสิร์ฟสั้นแล้วป่ะน่ะ
นี่เปล่า
ประเภทมือ เอส สายบน
ใช่
ไม่รู้
ทีมเมกาโลดอน คุณปุญญสิทธิ์และคุณโชติกา
แบบนี้ว่ะ
แต่ไม่ไปเพราะอะไรนี่
พบกับทีม Power Fire
ไอ้
พี่ต้อมใช้ส้มกับอะไรใช่
คุณธนวัฒน์และคุณสุภกร ลงทำการแข่งขันในสนามที่สิบด้วยครับ
แต่ก่อนแกใช้อาร์ สิบเอ็ด Pro อาร์ สิบเอ็ด ธรรมดา โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง
มางี้เลยรอเลยรอ
ทีม Power Fire นะคะคุณธนวัฒน์และคุณสุภกรรบกวนมาซื้อคูปองที่โต๊ะกรรมการด้วยนะคะ
เอียงไปหน่อยเอียงไปหน่อย เอาไปนะอย่างเงี้ย
เอส
ทีม Power Fire นะคะ
ได้
คุณธนวัฒน์และคุณสุภกร
เอา
รบกวนมาซื้อคูปองที่โต๊ะกรรมการด้วยนะคะ
อะไรนะ พี่ก็ถามพี่ป๊อปว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือ Open มาลงเอสเบาๆนี่ไงหมูกรอบ
ไหนคู่ไหน
หมูกรอบไงมือสั่น
รอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมประเภทมือ
แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก
เอสสายบน แมตช์ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด
รายการมันหนัก
เมกาโลดอน คุณปุญญสิทธิ์และคุณโชติกา
รายการมันหนักมันก็ลงลงได้อะไร
พบกับทีม Power Fire คุณธนวัฒน์และคุณสุภกร ลงทำการแข่งขันในสนามที่
เออเหี้ย
สิบ ครับ
เฮ้ยไอ้
เฮ้ยพวกเราทำหน้าที่กันนะ
อะไรนะ
เต็มที่แล้วใช่ไหม
น้องโหวต
น้องฟางกับเขาเรียกหนึ่ง
พี่น้ำหนึ่งพี่น้ำหนึ่งกับตี enjoy กับตีแบบมีความสุข
เฮ้ยก่อนก็เป็น ไอ้นี่เมื่อก่อนเป็น
ที่พูดไปอ่ะ
ตีคู่อ้นเพื่อนเขา
อ๋อ บอกว่าเด็กเส้น
หาคู่ไม่ได้ก็เอาอ้นตีแหละไอ้เหี้ย
ก็โอเค
เพราะว่า ผมได้อยู่
อืม
เป็นนักกีฬา
กวางก็ตีด้วยมาแล้ว
เราเราไปฟังฟังฟัง
อืม อืม
หรือว่าถ้าพักผมดูนานๆนักกีฬาอยู่ประมาณนี้
อาจารย์ เรา
ถ้าจำไม่ผิดนะ
สนิทกัน
ได้
เพราะตอนนั้นนกมันเป็นโค้ชอยู่ประจำมหาลัยนั้น
มันตกหนักจังวะไม้ห้าอยู่